ภาษาอีสานฝากตอนพี่น้องเฮาเช้านี้ขอเสนอคำว่าจามครับจามเขียนจอจานสระอาม่อมาร่วมกันแล้วอ่านว่าจามครับ จามเป็นคำกริยา หมายถึง เชื้อชนเชื้อชนชาติแขกเผ่าหนึ่งครับ อยู่ทางตอนใต้ของลาวแล้วก็ญวนเอิ่นว่าเผ่าจาม หรือชนชาติจามนะครับ จามใน ความหมายนี่เป็นคำนามครับขออภัยว่าหันว่าผิดเป็นคำนาม หมายถึง ชนชาติแขกชนชาติหนึ่งครับอยู่ทางตอนใต้ของลาวแล้วก็ญวนเอิ่นว่าชนชาติจาม จาม อีกความหมายหนึ่งนี่เป็นคำกริยาครับหมายถึงการฟันอย่างแรงหรือเอามีด เอาขวาน ไปฟันสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เอามีดจาม กุกไม้เอาขวานจามกุกไม้ประมาณนี้นะครับจามมีอยู่สองความหมายเด้แต่ถ้าเป็นภาษาไทยกลางนี่จามนี่หมายถึงการ พ่น ลมออกจากปากออกจากหูดังบ้านมองบางมองก็เอิ้นว่าสมัครหรือบางมองก็ว่าจามมาจากอันนี้เป็นภาษาไทยกลางเพิ่นแต่ว่าจามบ้านเฮามีสองความหมายครับชนชาติจามแล้วก็จามคือจามต้นไม้ จาม <coughs> งาไม้จามขวานประมาณนี้นะครับจามเอามาจากสารานุกรมภาษาอีสานไทยอังกฤษโดยดร.ปรีชา พิณทองอังกฤษต้องสฤษดิ์นำมาบอกจ่าสู่พี่น้องเฮาได้หูทราบกัน